โอ้ อันนี้ก็ไข่ครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ้งมาเบิ้งตัวนี้กันนะ ไข่บ่เนี่ย โอ้ โอ้โหพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมากินปลาเข็งครับปลาเข็งปิ้งไม่ไหม้ครับอ่าเขา ได้เมนูแบบ สุดยอดครับล้ำเลิศมากเพราะว่านี่คือเป็นปลาแซ่บนะครับพี่น้องโดยเฉพาะแบบเวลาเวลาเป็นปลาเข็งไข่นะครับมื้อนี้ได้เมนู กินกับก็คือตำบักหุ่งแบบบ้านๆครับ อ่า เดี๋ยวผมลงพิกัดให้เด้อ ถ้าอยากได้ปลาเข็งไข่ๆแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวยิ่งใหญ่แบบนี้นะครับซื้ออยู่ไสนะครับเดี๋ยวลงพิกัดให้นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาชิมปลาเข็งนะครับพี่น้องปลาเข็งหรือว่าปลาหมอนะครับเป็นปลาหมอเลี้ยงที่เลี้ยงอยู่ทงไฮทงหน้านะครับหลังจากที่เขาจับมาแล้วนะครับสดๆกันเลยนะครับมื้อนี้จับมาห้าสิบโลเพื่อส่งลูกค้านะครับลูกค้าที่อยู่แถวๆอำเภอศรีรัตนะครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนบอกว่าไข่ทุกโตครับผมก็เลยพลาดบ่ได้ต้องมาพิสูจน์ต้องมาทดลองนะครับถ้าไข่อีหลีก็แปลว่าจะเป็นปลาเข็งที่เพิ่นเลี้ยงได้ดีแฮงนะครับเพราะว่าปลาเข็งนี่ถ้ามันไข่นะครับมันจะมีรสชาติที่แซ่บแล้วก็มันเป็นจุดขายของปลาประเภทนี้ปลาชนิดนี้นะครับแต่ว่าถ้าบ่ไข่นั่นคือมันกินยากเพราะว่าก้างมันหลายครับแต่ว่าก็สามารถเอาไปเฮ็ดป่นเอาไปเฮ็ดอาหารเอาไปเฮ็ดอ่าย่างหรือว่าไปเฮ็ดเมนูอื่นๆก็ได้นะครับเพราะว่าเนื้อเขาจะแซ่บแล้วก็มีความมันแซ่บหอมอร่อยนะครับ สีไข่บอนะครับถ่ายจักหน่อยครับพี่น้องเดี๋ยวมาพิสูจน์กันว่าปลาเข็งบอนี่ไข่ทุกโตที่เพิ่นคือเพิ่นว่าบอนะครับ คุยกำไรไว้ โอ้ โห
นี่เดี๋ยวตัวนั้นงามแต่ว่าหางขาดแต่ว่าหางมันขาด
งาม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  ที่แกะมาสามโตไข่ทุกโตครับ มีอีกมีอีกมีอีก โตนี้กับไข่ครับ อ่าเมื่อกี้เพิ่นแกะเบิ่งเพราะว่า เช็คว่าไข่สุกหรือบ่สุกครับ อ๋อปลาเข็งบ้านนี่ไข่ทุกตัวครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอด มามากินปลาเข็งน้ำกันครับ ไข่งามๆเลยพี่น้องไข่เกือบทุกตัวครับ นี่คือเสน่ห์ของปลาเข็งเลยล่ะครับ อ่ะ กินข้าวกัน